Dragon Caesar โชโกคินนะ
โจคินนะ
คนซื้อนะ คนซื้อนะ ดูแขน dragon Caesar โชโกคินดีๆ ใช่ เปิดยังไงก็เจอร้อยตัวนี่ต้องมีของใหม่นะร้อยตัวผมว่าต้องมีเก้าสิบตัวที่แขนหัก
อืมอืม
ต่อให้คนนอนกล่องนะ มีโอกาสหัก
อ้าวสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ
วันนี้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นช่อง RoboCafe by Thai Collector
ครับ ครับ อ่า ยังไง
แต่เนื้อหาก็ยังเหมือนเดิมเนาะสวย
อ่า ครับผมยังไง ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เหมือนเดิมนะ เพียงแค่
อ่า
อ่า เราย้ายช่องมาแค่นั้นเอง
อืม
อาจจะ อ่า ทำคลิปเยอะขึ้นก็ได้
อืม
หรือว่า หรือว่าอาจจะน้อยลงก็ได้ ก็แล้วแต่เวลา
ใช่ใช่
วันว่างของเราอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างที่พี่
แต่จะเอาของที่เรามีกันนี่แหละ
อ่าเหมือน
ที่ซอยมีขายผมมีเก็บเอามาแกะมา
มาเปิดอ่า
มาเล่นมาดู
มาเปิดให้ดู
แล้วมาวิเคราะห์กันว่ามันมีอะไร
อืม ได้ได้ได้ก็แต่ว่าไม่เออเรายังเน้นเหมือนเดิมก็เนื้อหาเรายังเหมือนเดิม
ใช่
อ่าแค่นั้นเอง
คุยไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> ตามสไตล์เราอะนะ
ชอบใช่ใช่ชอบชอบอะไรถามอะไรก็ทักมา
ก็คอมเมนต์คอมเมนต์มาได้ครับคอมเมนต์มาได้อยากอยากอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษหรืออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็คอมเมนต์คอมเมนต์กันมา
ก็ คอมเมนต์มาได้เลย อืม อืม
ถ้าเกิดเรามีเดี๋ยวเราเราจะพยายาม
จัดมาให้ดู
อ่าจัดมาให้ดู แล้วก็อีกคลิป
อืม อีกคลิป
ที่ที่ที่พี่ที่พี่ทำ
อ่าฮะ
เล่นๆ คือไม่ได้ทำเล่นๆหรอกก็ทำลงลงช่อง
อ๋อ
RoboCafe RoboCafe นี่แหละ
อืม
มันก็จะเป็นคลิปรีวิว
เออเล่นไปเรื่อยๆ
อ่ารีวิว Transformer อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าแปลงไปแปลงมาหรือว่าถ้ามีตัวไหนอาจจะมีอืมใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีมากกว่า อ่าเดี๋ยวจะมีมากกว่า มากกว่ามากกว่าแค่แค่ที่เรามานั่งคุยกัน
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะมีแบบปะปลายแบบ
อ่าที่
อ่าอาจจะเป็นคลิปสั้น ๆ อะไรเงี้ยให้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 ได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า เพราะว่าบางทีก็แยกกันทำเนอะ
ใช่ใช่ใช่ก็
อ่า บางทีก็แยกกันทำแต่ว่ายังยังยัง
หาหาเวลามารวมกันมานั่งทำเนี้ยก็คือพยายามมาคุยคุยมีเวลาเราก็อาจจะมีของที่เรามีเอามารีวิวเล่นให้ดู
อ่า ใช่ใช่
นิดๆหน่อยๆพอพอให้หายอยาก
อ่า แต่นี่แต่นี่แต่นี่ผมเกริ่นไว้ก่อนเลยนะ
<laughs> อืม
ยังไงผมก็อยากเปิด จี เอ็กซ์ ร้อยนะพี่กับ โวเทส เนี่ย
โอ้ยอันนั้นเดี๋ยวต้องจัดต้องจัด
สองตัว สองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดไม่ไม่
เอ่อ กองใหญ่ๆเนี่ยต้องจัด
ไม่คลิปนี้ก็คลิปหน้าแหละเอา
ใช่ใช่ใช่
ลองดูอ่ะแล้ววันนี้พี่พี่ติดอะไรมา
ต้องต้องลอง ติดไอ้นี่ Dragon Caesar
ตัวอะไรนะ
ไอ เอส เอส โอ ซี อ่ะที่ซอยบอกว่า
อ๋อ จากคลิปที่แล้วใช่ไหม
เอ่อจากคลิปที่เราคุยกันเราซอยบอกว่าไอ้ Dragon Caesar เนี่ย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 เอามา
อ่านี่มาแล้ว
ยังไม่แกะยังไม่แกะแต่ไม่รู้ยังไม่แกะจริงไม่แกะปลอมเดี๋ยวให้
อันนี้ อันนี้ผมบอกก่อน
อาจารย์แนะนำเพราะว่าเอ่อตั้งแต่ฟังที่ซอยพูดนะว่าเฮ้ย
อันนี้ผมบอกก่อน
เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่จะมีหัก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันหักไม่หัก
อืม
อันนี้นอนกล่องอย่างดีเลยนะ ได้มาเนี่ย แต่ไม่รู้อะเดี๋ยวให้สอยคอมเมนต์ว่า เฮ้ย มีอะไรบ้างที่
แต่ผมบอกผมบอกก่อน
อ่า
อ่าตัวเนี้ยสติกเกอร์เบิ้ลนะสกอตเทปเบิ้ล
อ่า เนี่ย เห็นละ
อ่าคือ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 เราก็ดูแบบ
ความความหมายของเทเบิลคือเป็นไปได้ยังไงบ้างสอยคือ
ความความหมายของเทปเบิลก็คือเขาอาจจะแกะ เช็คของ
เขาเขาคือใคร เขาคือบันไดหรือว่าพ่อค้าหรือ
คน จะ น่าน่าจะน่าจะเป็นคนที่รับมาแต่จริงๆผมบอกก่อนนะ
แล้วแต่ อืม แต่ไม่เคยแกะไงนิสัยเมื่อก่อนที่บอกสวยไงว่า
ถ้า ถ้า เข้าใจ
ซื้อมาดองมาดม
อ่า <laughs> ผมเข้าใจแต่ผมผมจะบอกพี่อย่างนี้คือแต่ปกติแล้วเนี่ยถ้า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 หนึ่งแท้ๆเลยอะสติกเกอร์มันจะไม่เบิ้ล
อืม อืม อืม
แต่ว่าวิ
แต่นี้มันดูแปลกๆเนาะ
วิธีการวิธีการ วิธีการที่เขาจะติด
อืม
แกะแกะออกมาแล้วแล้วติดให้มันเนียนมันก็ทำได้แล้วผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าอ่าเทปที่ไม่เบิ้ลเนี่ยเป็นมือหนึ่งเสมอไป
อืม อืมแต่แต่ถ้าถ้าดูอย่างนี้สวย
อ่าเราเราพูดงี้ดีกว่า
พี่ดูไอ้เทปสองเทปล่างที่มันว่าจะเบิ้ลมันก็เนียนอยู่เนาะ หรือว่ามันขาดข้างในแล้วแปะทับ
อันนี้เราก็
มีวิธีดูไหมดูไม่ออกนะ
เราก็เราเราก็ไอ้นี่ไม่ได้แต่ว่าผมเห็นที่มันเป็นเทปเบิลแค่นั้นเอง
อ๋อโอเค
ก็เลยทักพี่เอ๊ะโนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ถ่ายให้
แต่ไม่เป็นไร
เห็นป่ะไม่รู้
เห็นเปล่าไม่รู้
เห็นเห็นเห็นนะเทปเบิล
เห็นป่ะพี่เทปเบิลอ่ะ
นะฮะ
ก็ก็ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว
ลองดู
ลองมาแกะดูแล้วกัน
อ่า โอเค
พี่พี่ตัดเลยพี่เจ้าของผมให้โอกาสพี่เปิด
ตัดแบบลูกทุ่งอยู่แล้ว
ชึบ
เรา นะ
อ่า
อ่า แล้ววิธีเปิด
นี่ผมเปิดงี้ดีกว่าจะได้บางคน
ค่อยๆแงะใช่ไหม
บางคนรักกล่องใช่ไหม
ใช่เขาจะเสียบ
เขาก็จะแบบ เขาก็กลัวกลัวมันจะยับ
อ่า มันจะมี มีเงี้ยงอะเนาะ
กูเขากลัวจะยับก็เลยเอาไอ้นี่งัดตรงปลาย
บางทีก็จะเอาพวกไม้บรรทัด
ปลายกล่องหน่อยก็ได้ มันทัด
ยาวๆใส่แล้วก็
แต่มันทัดดีกว่าพี่มันทัดมันแข็งกว่าคัตเตอร์มันไม่ค่อยแข็ง
อ่า อ่า
มันมันโอกาสจะขึ้นมันยากกว่า อ่ะ
อืม เนี่ย ถ้าถ้าเราไม่เอางัดตรงนี้มันก็จะเป็นรอยผมนิดนึง
เป็นรอยรอยเปิดอ่ะ ทีนี้
บ้านเราซีเรียสเนาะ
คนเก็บคนเก็บไอ้นี่มากกว่าคนเก็บแบบ
อ๋อคนเก็บ
ไอ้เนี่ยซีเรียส
แบบมิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเปิดเดี๋ยวก่อนเปิดผมบอกว่า
เอาเดี๋ยว
อ่า แปดสิบในร้อยที่หัก
เออ ครั้งก่อนบอกแปดสิบอ่า มาดูกัน
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
ว่า
ผม
จะถูกหวยไม่ถูก
ผมพูดอย่างนี้ ขนาดของใหม่ที่แบบเป็นไอเนี่ยผมก็เจอมาแล้ว
เหรออ่า
ที่มันหักอ่ะ
นี่นะครับ
อ่าพี่พงษ์ยกเลยยังสมบูรณ์อยู่นะ
ไม่ ไม่ สมบูรณ์เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
ยังยังยังสวยเลยนะ แต่ไม่รู้ เดี๋ยวดูข้างใน
เดี๋ยวลองมาไอ้นี่กัน อ่า ผมขอยืนนะ
เอาเลยเอาเลย
ไม่งั้นมัน
จุดไหนที่หักบ่อย ตัวนี้มันจะเล็กกว่าไอ้ของของไอ้ ดี เอ็กซ์ หน่อยหนึ่งใช่ไหมหน้าเนอร์อะไรมันจะดูเล็กๆกว่าใช่ไหมอืม
ใช่ใช่มันเล็กกว่า
อ่ารอดไหมรอดไหม แล้วสวยมือสั่นครับมือสั่นครับ <laughs> เฮ้ยจริงฮะ
โหไม่รอด จริง
เฮ้ยไหน
เห็นป่ะ พี่เห็นป่ะไม่ต้องขยับเลย
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ข้างนี้ก็เป็น
ไอ้นี้ก็แตกนี่ว่า
ถูกต้อง
ชิปหายแล้ว
เชื่อผมยัง
<laughs> เชื่อละ
ตัวนี้ไม่ผ่านนะครับ
เออว่าแตกเลยเนาะยังไม่ยังไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไว้ไปถ่ายละเอียดดีกว่า
เดี๋ยวเราถ่าย ถ่ายถ่ายถ่ายให้ลูกค้าดูว่าการแตกมันจะต้องเป็นอย่างนี้
ถ่ายมองไม่เห็นเนี่ย ไอ้ไอ้ตรงนี้ที่สอยบอกว่ามันใส่บานพับเป็นเหล็กเหล็กเหล็กนี้แล้วพอถึงจุดหนึ่งมันมันง้างใช่ไหม
ใช่ อ่ะนั่งได้พี่นั่งได้ละนั่งได้ละ
เหล็กมันง้างใช่ป่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
งั้นถ้าเราหมุนปุ๊บ ปึ๊บ
แต่ผมจะบอกงี้นะ
แล้วมันมีวิธีเล่นไหมถ้าสภาพเนี้ย
ไม่เล่นดีกว่าพี่
ยืนอย่างนี้
ก็รวมร่างใหญ่ได้อย่างเดียว
อ๋อโอเค
ก็แค่กดให้มันเข้าไปในไอ้นี่แค่นั้นเอง เนี่ยได้แค่นี้รวมร่างใหญ่ได้อย่างเดียว
เออสังเกตสวยไม่กล้ากด
เอ่อผมจะบอกงี้
อืม
อันนี้ ผมไม่ได้บีบ ไม่ได้บีบไม่ได้บัฟร้านที่พี่ซื้อนะ
อืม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 
อันเนี้ยผมพูดเลยมือสอง
มันไปเปลี่ยนมาปะ
ไม่ใช่พี่คือเขาแกะออกมาแล้วเขาจับแล้ว เขาแกะออกมาจากคอแล้วด้วย
อ๋อดูดูยังไงดูยังไง
พี่เห็นรอยมือป่ะ
เออเห็นละเห็นละอ๋อโอเคโอเค
ถ้าเป็นถ้าเป็นของ
แต่แต่ร้านนี้พี่เลิกซื้อไปละ
ถ้าเป็นของใหม่เลยนะ
อืมอืมเห็นละเห็นละ
ฝ้าจะไม่ขึ้น
ฝ้าที่
ฝ้าที่เท้า
ฝ้าที่โครเมียมใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นของใหม่เลย
คือมัน มันจะต้อง ถือ
มันจะต้องเงาเงาเลย
หรือไม่ก็พ่อค้าไม่เนียนถ้าถ้าจะเอามาดูมันต้องเอาแบบผ้าอะไรเช็ดเช็ดก่อนแล้วค่อยวางถูกไหม
ผมว่าเขาน่าจะแกะออกมา
แกะมาเช็คมั้ง
แกะออกมาเช็คหรือหรือเอามาจับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาขายใน แล้วมาติดสติกเกอร์แล้วก็บอกเป็นของใหม่
อืม เออ
อะไรประมาณนี้มากกว่า เพราะพี่ฟงซื้อมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยนี่ถูกไหม
โอ้ยนานมากแล้วอ่ะ
ไม่รอดไปอีกหนึ่งตัว
จบข่าวนะครับ
ถ้าใครบอก ถ้าไปซื้อตัวนี้นะ
นี่นี่เนี่ยใหม่เลยนะยังยังไม่ได้แต่แต่ใหม่ของเราอ่ะเนาะ
บอกบอก
แต่ดูแล้วมันก็คือน่าจะมีโดนแกะแกะมาดูแล้ว
บอกบอกคนที่ดูรายการเลยผมบอกเลยว่า ตัวนี้นะ จี เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะ
อ่า
ถ้าไปซื้อนะ แล้วใครบอกของใหม่นะ
อืม
แล้วเปิดดูไม่ได้อย่าไปซื้อ
อ๋อโอเค
พูดเลยใครบอกของใหม่เนี่ยผมไม่เคยแกะเลยผมโน่นนี่นั่นเนี่ย
อืมอืม
อย่าไปซื้อถ้าซื้อนะให้ซื้อมือสอง
ซื้อมือสองดีกว่า
ขอแกะดูเลยแตกคือแตกว่ากันไปเลย
อืม เออแล้วค่อยไปซ่อมเอาเนาะ
ถ้าถ้า อ่าซ่อมซ่อมไม่ได้พี่ถ้าซ่อมต้องเปลี่ยนบานพับทั้งบานเลย
ซ่อมได้ไหม โอ้โห
ซ่อมไม่ได้บอกเลยซ่อมไม่ได้ อ่าผมบอกเลยถ้ารู้ว่าแตกก็ซื้อในราคาที่มันแตก
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเขาจะเขาจะขายกันในราคา มือหนึ่ง
แล้วมันจะมีรอดไหมเนี่ยตัวที่รอด
ไม่รอด ไม่รอด
ไม่ค่อยมีมั้งเอามาเล่นเดี๋ยวก็แตกถูกปะ
ผมบอกเลยไม่รอด
เออ
เอามาเล่นยังไงก็แตกถ้าบันไดไม่แก้นะ
นั้น นั้น ถ้าถ้างานตัวเนี้ยถ้าจะเล่นจริงเล่น ดี เอ็กซ์ ดีกว่า ไม่หัก
เล่น ดี เอ็กซ์ กับ Legacy
ใช่ไหม Legacy ไอตัวนี้คือถ้าเล่นได้ที่สอยบอกมารวมร่างอย่างเดียว
ใช่
ให้
ผมผมผมถึงบอกไงว่าผมถึงบอกไงว่าถ้าถ้าเล่นอะซีรีส์ SOC อะ
อืม
มันจะมีตัวที่สวยที่สุดก็คือไดจูจินนี่แหละ
อืมอืมอืม
ถ้าเก็บถ้าไม่ซีเรียสเก็บตัวเดียวก็ได้
เก็บแค่ไดตูชิน
ถ้าซื้อตัวนี้มีปัญหาแล้วเล่นไม่ได้จะซื้อมาทำไมใช่ป่ะพี่
เนี่ยเนี่ยไม่ได้เล่นละซอยเมืองฮัมวู
อ่า
<laughs> ช้ำใจ
<laughs> บอกแล้ว
อ่าลงกองลงกอง
บอกแล้วเป็นทุกตัว
ลงกองลงกอง
เชื่อหมอเด้หมอจับมาเป็นร้อยตัวแล้ว
เสีย เสียเสียอารมณ์เสียอารมณ์ <laughs> จบข่าว
พี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออมันหักเลยนะเนี่ย
แตกแตกมันเริ่มมันมันเริ่มมันจะเริ่มแตกก่อน
คือมันร้าวแต่ว่าถ้าเราไปขยับมันคงมันคงหลุดไปเลยแหละ
มันจะหัก ใช่ใช่ถ้าไปขยับ
พอหลุดแล้วไอ้ไอ้ตรงนั้นก็จะหลุดร่วงมาเลย
ถูกต้อง
อืม
ถ้าจะถ้าถ้าไปขยับมันมันจะหลุด
ก็ต้องให้มันอยู่อย่างนั้นของมัน
คืออย่างนี้ อ่าตัวนี้ตอนแรกออกมามันไม่เป็นหรอก
อืม
เพราะมันยังเป็นพลาสติกใหม่อยู่
อืม
แต่พอพออายุพลาสติกมันนานขึ้นอย่างปีสองปีสามปีอย่างเงี้ย
มันเริ่มแข็งเริ่มกรอบ
มันเริ่ม เริ่มปิเริ่มอะไร
แล้วไอ้แรงดีดตัวนั้นมันหนักขึ้นมันก็เลยปัก
ใช่ ใช่มันก็ง้างออกมาถูกต้อง
มันก็จะเลยแตก เพราะว่ามันบางมาก
ถูกต้องเพราะมันบางมากใช่
อืม
อ่าอย่างเช่น อย่างเช่นถ้าเป็นงาน ดี เอ็กซ์
อืม
มันก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้
อืมอืม
เพราะงาน ดี เอ็กซ์ เนี่ยพลาสติกพลาสติกเนี่ยมันมันเหนียวกว่า
เหนียว
ไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่พลาสติก
แล้วแล้ว
พี วี ซี อย่างนี้
ข้อมันก็จะใหญ่ๆมันไม่มีเหล็ก
อ่าแล้ว แล้วมันใช้แกนเหล็กเสียบเลย
แกนเหล็กเสียบ
มันใช้แกนเหล็กแบบแกนเหล็กตัน
มันไม่ได้เป็นไอเป็น
ไม่ใช่เหล็กกวงใช่ใช่ใช่นี่แหละปัญหาคือ
รูปตัว C ใช่ไหม อืม
ปัญหาคือตอนที่บันได test ออกมาล่ะ คิว ซี ผ่านจริง
อืม
แต่ว่าบันไดอาจจะ
ไม่ได้
ไม่ได้
คำนึงระยะยาว
ส่วนส่วนหนึ่งระยะยาวแล้วก็การพับ
อืมอืม
พี่นึกออกถูกไหม
นึกออกนึกออก
การพับอ่าอย่างถ้าผมไปเทียบ
อืม
ผมเทียบกับ อ่าโทรศัพท์ Samsung Galaxy โฟร์
อืม
ที่เขาการันตีว่าเขาผ่านการพับได้เป็นแสนครั้ง
อ่า
อย่างเงี้ย
อ่า
คือซึ่งซึ่งซึ่งบันไดทำตัวนี้ออกมามันไม่มีไม่มีการันตีไงว่า
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทดสอบอยู่แล้ว
ใช่
อืมแค่แค่ขยับได้ตอนตอนทำใหม่ๆอืม
อันนี้แหละคือ คือ คือจุดที่ต้องแก้ แล้วทีเนี้ยพอบันไดมันออกมาแล้ว มัน มันมันมันไม่รับคืนอีกเพราะมันไม่ได้หักนะตอนนั้นเลย
อืม
แต่มันมีนะมันมีนะมันมีบางคนเปิดมาหักคากล่องเลยนะ
อืมตอนนั้นก็ขอเคลมได้มั้งตอนนั้น
ขอเคลมก็ต้องขอเคลมที่ร้าน
สุดท้ายเดี๋ยวมันก็หักอีก
ใช่แต่พอพอเราเอาซื้อมาเสร็จปุ๊บเรามาประกอบโชว์
นะ อืม
หรือว่าเราซื้อมาเก็บก็ได้
อืม
อ่ามันมาหักตอนที่บันไดมันปล่อยออกมาแล้วสักปีสองปีอย่างเงี้ย
อืม
พอพอมันหักออกมาสักปีสองปีบันไดก็ไม่เรียกเก็บละ
อ๋อ
ก็ถือว่าเราทำออกมาแล้ว
แล้วมันก็คงไม่ทำใหม่แล้วล่ะ
ทำใหม่ไหม
คิดว่าไหม
มีข่าวว่า ไดจูจินจรีนะ